ทำการหาแจกต้นถั่วให้คนมือใหม่นะครับ ต้นถั่วแบบไอตัว ก็ ให้พูดอะไร ก็ไม่มีอะไรให้พูดเลยดีกว่า มางั้นเราไปหาเซิร์ฟกันดีกว่านะ งั้นลองเซิร์ฟนี้แล้วกัน เราจะเอาต้นถั่วไปแจกเขา โอ้โห 50 กว่าคิว นี่น่าจะเซิร์ฟคนดังแหละ งั้นเราก็หาเซิร์ฟอื่นต่อกันดีกว่านะครับ งั้นลองเซิร์ฟนี้ละกัน มา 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 โอ้โห 28 คนเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน เรานี่เราจะได้เซิร์ฟตอนไหนนะ ฮะ ทำไมเซิร์ฟพวกนี้มันมีคนใช่ไหมล่ะ แล้วคือเราต้องทำยังไงดี 5 เต็ม 5 อ๋อ ถ้า 6 งั้นก็บั๊กละ งั้นเราไปเซิร์ฟที่มีน้องหมาดีกว่า จริงๆ ตอนนั้นได้เซิร์ฟแล้วแต่เซิร์ฟนั้นน่ะใช้ไม่ได้ มีแต่คนที่หลักล้านแล้ว เราจะรับแค่คนที่มีเงินหลักแสนเท่านั้นนะครับ โอเค ว่าแต่เซิร์ฟไหนมันว่างมั่งวะเนี่ย งั้นเราลองเข้าเซิร์ฟน้อยไปมากแล้วกัน 0 คน เซิร์ฟ 0 คน โอเค งั้นมาเซิร์ฟที่มี 2 คนก็น่าจะได้นะ งั้นก็รหัสนี้แล้วกัน คนนี้น่าจะดู ก็น่าจะเล่นรหัสรอง ฟาร์มรหัสรองอยู่ เพราะปกติไอ้พวกรหัสที่เขามาฟาร์มรหัสรองคือพวกนี้ อันนี้คือบัตรมูลกับอันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ให้เห็นว่ามีแต่ละคนก็ 20 ไหนนะ ใครมี 20 อยู่ไหนแป๊บนึงนะ ต้นถั่ว ถั่ว ถั่ว เนี่ย ถั่ว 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 บีนถั่ว อยู่ไหนนะ คนที่มีตังค์ 20 อยู่ไหนฮะแมลงปอขายงั้นเราต้องรีบไปซื้อก่อน ซื้อก่อน ซื้อก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยแจก ซื้อก่อน เราไปซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแจก ซื้อปักเอกซื้อเลย มาได้ไปแจก คนมีตังอยู่ 20คือคนไหนนะ แป๊บนึงนะ เราต้องแจกสองคนปะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ แจกหนึ่งคน อ๋อ อยู่นี่ คนนี้มายืน AFK ทำอะไร อ่ะ เอาไป นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ย้ายเซิร์ฟกันเถอะ ย้ายเซิร์ฟเสร็จแล้วเราก็ไปหาคนอ่อนต่อดีกว่า ตอนนี้ไม่รับเพื่อนนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังหาเซิร์ฟว่างๆอยู่ แล้วก็ต้องหลักแสน จะแสนเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่เป็นหลักแสนไม่ถึงล้าน เราก็จะแจก ให้เหลือเอาล้าน ล้านหนึ่งเป๊ะๆก็น่าจะอนุญาตให้สักล้านหนึ่งก็แหละ แต่ห้องเมื่อกี้ไม่มี มาห้องนี้ เรามาดูกันหน่อยว่ามีคนมีต้นถั่วแล้วก็มี โอ้โห ห้องนี้ไม่มีใครอ่อนๆเลยฮะ งั้นเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่าว่า มีอะไรให้ซื้อมั่งเฟอร์นิเจอร์ไม่ซื้อไม่เอาไม่เอา ไม่เอานกฮูกก็ไม่มีโอเคงั้นดู store หน่อย โอเค งั้นเราไปวางปลั๊กเอก บักเอก ปลั๊กเอก มา มีของติด ฟูมูล บัตรมูล ฟูมูลมาจากไหนวะ บัตรมูล โอเค เสร็จแล้วก็ขายเลย อ่ะ ลืมไป ไอ้พวกนี้มันมีแต่สัตว์เลี้ยงเนี่ย เราไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่า เพราะว่าเซิร์ฟนี้มีหลักล้านเยอะเลย โทษที จะอ้วกเลย <sighs> อยู่ดีก็จะอ้วกเฉยเลย มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอเค ช่างนะครับผม งั้นลองไปเซิร์ฟนี้ละกัน 1 คิวได้ไงวะเนี่ย ก็เมื่อกี้มีหนึ่งคนในเซิร์ฟแล้วเข้าไปรอ 1 คิว เซิร์ฟละคิวเหรอ ไม่รู้แหละ ตอนนี้เราก็หาเซิร์ฟเพื่อไปแจกของต่อดีกว่า อ่ะ คนนี้ คนนี้ ในเซิร์ฟนี้จะมีคน เมื่อกี้คือบ้านเราหรือบ้านใครนะ ไม่น่าใช่มั้ง อยากหยิบออกมาทำไมวะเนี่ย ดิสโก้ เอ้า งั้นแวะเซิร์ฟนี้ก่อนแล้วกัน ว่าแต่บ้านนี้ แล้วก็ต้องดู อือหือ งั้นเซิร์ฟนี้ยังไงก็มาแวะเซิร์ฟนี้แล้วก็แวะแจกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเอาอะไรไปแจกดี เอาองุ่นแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ไม่สิ เซิร์ฟนี้มีแต่คนเก่งนี่ ลืมไปนะ แต่ก็เซิร์ฟนี้ก็มีของดีเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราก็ดูของ เดี๋ยวค่อยดูของ อีก 1 นาที เรามาดูอันนี้ดีกว่านะ มีของดีขายหรือเปล่า ก็ไม่มี โอเค จะแวะเซิร์ฟนี้ให้มีของติดดิสโก้หน่อยแล้วกัน แล้วก็อย่าถามนะว่าตังค์ที่มีเยอะเนี่ยหาจากไหน เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ว่าแต่ เมื่อกี้เรายืนค้างไว้ทำไมนะ เดี๋ยวขอดูเวลาคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ 10 นาทีแล้ว งั้นขอปิดคลิปไว้ก่อนแล้วนะกัน วันนี้แจกได้แค่หนึ่งคนเองแฮะ